ที่แต่งงานแบบเงียบเรียบง่ายมีเพื่อนพ้องคนสนิทร่วมเป็นสักขีพยานรัก หรือเป็นการฉลองสมรสเงียบและเรียบง่ายริมทะเลสำหรับนักแสดงสาวแป้งอรจิราและสามีชาวสิงคโปร์ที่ขณะนี้ทั้งคู่ก็มีพยานรักร่วมกันหนึ่งคนล่าสุดค่ะเพจข่าวดังวันบันเทิงค่ะเผยโมเมนต์สุดน่ารักและโรแมนติกของคู่นี้กับการลงรูปภาพแป้งอรจิราและกลุ่มเพื่อนสนิทพร้อมข้อความบนรูปภาพว่าแต่งงานหวานชื่นริมทะเลจากนั้นเพจดังวันบันเทิงค่ะก็ลงแคปชั่นอีกระบุว่าแป้งอรจิราแต่งงานชื่นริมทะเลขอแสดงความยินดีกับแป้งอรจิราที่ควงคู่คุณสามีชาวสิงคโปร์ไลโอเนลเข้าพิธีแต่งงานแบบซุ่มเงียบเรียบง่ายที่จังหวัดภูเก็ตมีเพื่อนๆการบันเทิงร่วมงานวุ้นเส้นวิริฒิพาเมพิชนาธใบเตยสุธีวันและก็ขอบคุณเครดิตภาพจาก ไอ จี วุ้นเส้นวิริฒิพาและใบเตยสยามขอบคุณเพจข่าววันบันเทิงเช่นกันค่ะเรียกได้ว่าค่ะเป็นการฉลองสมรสและแต่งงานเรียบง่ายริมทะเลชิลๆกับกลุ่มเพื่อนสนิทของนักแสดงสาวแป้งอรจิรา